ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นจากโรคหลอดเลือดหัวใจด้วย Renew EEcp Therapy
EECP ย่อมาจาก Enhanced External Counter Pulsation
ภาษาไทยเรียกกันว่า เครื่องนวดกระตุ้นการทำงานหัวใจ
ประโยชน์หลักช่วยลดอาการเจ็บแน่นหน้าอก
อาการของโรคหลอดเลือดหัวใจ
นอกจากเจ็บหน้าอก ยังเหนื่อยง่าย หายใจสั่น เหงื่อออกท่วมตัว เวียนหัว หน้ามืด รู้สึกอ่อนเพลียมากผิดปกติ
EECP คือวิธีฟื้นฟูหัวใจแบบไม่เจ็บตัว ไม่ผ่าตัด
เหมาะสำหรับคนที่
ยังมีอาการเจ็บหน้าอกเรื้อรังแม้กินยาแล้ว
ปัจจุบันได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกา และเริ่มมีคลินิกชั้นนำนำเข้ามาในไทย
หลักการทำงานของ EECP
ผู้ป่วยนอนหงายสบายๆ แล้วแพทย์หรือพยาบาลจะพันปลอกลมพิเศษ cuffs
รอบน่อง ต้นขา สะโพก
ปลอกลมเหล่านี้จะพองยุบตามจังหวะหัวใจ sync กับ อี เค จี
เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่อยากหรือไม่สามารถผ่าตัดได้
อยากมีทางเลือกเพิ่มเติม นอกเหนือจากการกินยาค่ะ ช่วยในบางกรณีของหัวใจวายและอาการลองโควิด เหนื่อยง่าย หอบได้บ้าง งานวิจัยล่าสุด
ปลอดภัยมาก ผลข้างเคียงน้อยมาก เดินออกกำลังกายได้ไกลขึ้น เหนื่อยช้าลง คุณภาพชีวิตดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น บางรายลดการใช้ยาขยายหลอดเลือดลงได้
ยินดีให้คำปรึกษาสุขภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
Call Center โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ